พูดถึงนะเมื่อเวลาผ่านไปตอนนี้เนี่ยมีตัวประกันที่ถูกปล่อยตัวมานะครับแล้วก็ได้เล่าเรื่องราวประสบการณ์ของพวกเขาในช่วง ห้าสิบ วันที่อยู่ภายใต้การควบคุมตัวของฮามาสนะ รายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะดิฉันนำรายงานจาก เอ พี มาถ่ายทอดวิกฤตแห่งช่วงชีวิตที่ตัวประกันต้องเผชิญภายใต้การควบคุมของกลุ่มฮามาสนะคะ เก้าอี้พลาสติกที่เป็นที่ซุกหัวนอน มื้ออาหารที่มีแค่ขนมปังและข้าว การรอคอยอันยาวนานหลายชั่วโมงเพียงเพื่อต้องการจะใช้ห้องน้ำเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ไม่อาจเลือกได้ภายใต้การควบคุมตัวของกลุ่มฮามาสที่บรรดาตัวประกันต้องเผชิญในเวลาเกือบสองเดือนหลังกลุ่มติดอาวุธฮามาสลักพาตัวพวกเขาไปอยู่ในกาซาในการโจมตีซึ่งฆ่าชีวิตชาวอิสราเอลราว หนึ่งพันสองร้อย คนเมื่อ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาตัวประกัน ห้าสิบแปด ชีวิตได้รับอิสรภาพภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราว พวกเขาเลือกที่จะไม่ออกสื่อและส่วนใหญ่ยังอยู่ในโรงพยาบาลในอิสราเอลขณะนี้โดยตัวประกันส่วนใหญ่นั้นอยู่ในสภาวะอาการที่ทรงตัวค่ะ
ครับ
ขณะที่ข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ภายใต้การควบคุมตัวของกลุ่มฮามาสยังถูกเก็บงำไว้อย่างแน่นหนา แต่บรรดาครอบครัวของตัวประกันที่ได้รับอิสรภาพต่างเริ่มที่จะแบ่งปันประสบการณ์อันเลวร้ายที่บุคคลอันเป็นที่รักของพวกเขาต้องเผชิญตลอด เจ็ด สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ โดยเมราฟ ราวีฟ ที่สมาชิกครอบครัว สาม คนของเธอได้รับการปล่อยตัวโดยกลุ่มฮามาสเมื่อวันศุกร์เปิดเผยกับ เอ พี ว่าพวกเขาได้รับอาหารแบบไม่ปกติ และส่วนใหญ่ได้กินแต่ข้าวและขนมปัง โดยลูกพี่ลูกน้องและป้าของเธอที่มีชื่อว่าแคเรนและรูธมันเดอร์น้ำหนักลดฮวบลงราว เจ็ด กิโลกรัมในเวลา ห้าสิบ วันที่อยู่ภายใต้การควบคุมโดยกลุ่มฮามาส
ครับ
เช่นเดียวกับหลานชายโอฮาร์ดมันเดอร์ซิครีที่ดูผ่ายผอมลงไปด้วยเช่นกัน ราวิฟกล่าวว่าเธอได้ยินจากปากพวกเขาว่าเขาต้องนอนตามเก้าอี้ที่นำมาเรียงต่อกันในห้องที่ดูเหมือนกับห้องรับรองและพวกเขาต้องรอหลายชั่วโมงเพื่อที่จะเข้าห้องน้ำค่ะ ด้านอัดวาอาดาหลานของยาฟาอาดาวหญิงวัย แปดสิบห้า ปีที่เป็นหนึ่งในตัวประกันที่ฮามาสปล่อยตัวมาในช่วงสัปดาห์นี้บอกกับ เอ พี ว่า คุณยายของเธอน้ำหนักลดลงเช่นกันและบอกว่าเธอนั่งนับวันเวลาที่ถูกจับตัวไปและเมื่อเธอได้กลับมาเธอได้กล่าวว่าฉันรู้ว่าฉันถูกจับอยู่ที่นั่นมา ห้าสิบ วันแล้วค่ะ เธอยังบอกด้วยว่าคุณยายของเธอโดนจับไปเพราะเชื่อว่าสมาชิกในครอบครัวของเธอเสียชีวิตทั้งหมดแล้วก่อนที่จะได้รับรู้ความจริงในภายหลังว่าพวกเขายังคงมีชีวิตอยู่แต่การได้รับอิสรภาพของหญิงวัย แปดสิบห้า ปีรายนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้สึกแบบหวานอมขมกลืนนะคะเพราะเธอได้ทราบว่าบ้านของเธอนั้นถูกทำลายโดยกลุ่มติดอาวุธไปทั้งหมด โดยอาดาได้บอกด้วยว่าสำหรับหญิงวัย แปดสิบห้า ปีที่มักจะมีบ้านของตนเองที่ได้เลี้ยงดูลูกหลานได้สร้างความทรงจำดีๆมีที่เก็บอัลบั้มภาพหรือเสื้อผ้าแต่เธอไม่เหลืออะไรเลยและในช่วงวัยชราของเธอต้องกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ทั้งหมดเธอบอกว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องยากสำหรับเธอค่ะ ตลอด ห้าสิบ วันที่ฮามาสจับตัวประกันไปนะคะ อิสราเอลได้ถล่มฉนวนกาซาทั้งทางอากาศและทางภาคพื้นฆ่าชีวิตชาวปาเลสไตน์กว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คน อ้างอิงจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขกาซาที่บริหารโดยกลุ่มฮามาส และภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงเป็นเวลา สี่ วันนี้ กลุ่มฮามาสตกลงที่จะปล่อยตัวประกัน ห้าสิบ คน แลกกับการปล่อยนักโทษปาเลสไตน์ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนจากฝั่งอิสราเอล และเปิดทางให้ความช่วยเหลือเข้าถึงกาซาโดยตัวประกันชาวต่างชาติ สิบแปด ชีวิตนั้นส่วนใหญ่เป็นคนไทย
อืม
ได้รับการปล่อยตัวในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยเช่นกันค่ะ
ครับ
และในวันจันทร์ซึ่งเป็นวันสุดท้ายภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงฉบับแรกฮามาสปล่อยตัวประกันเพิ่มอีก สิบเอ็ด คน ซึ่งทำให้ตอนนี้จะเหลือตัวประกันอีกกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คนในฉนวนกาซาทางการอิสราเอลได้ระบุว่าจะมีการขยายข้อตกลงไปอีกหนึ่งวันหากฮามาสปล่อยตัวประกันอีก สิบ คนต่อวัน ก่อนที่ทางการกาตาร์ที่เป็นตัวกลางการเจรจาจะยืนยันในวันจันทร์ว่าได้ขยายเวลาหยุดยิงออกไปในอีกสองวันจากนี้นะคะ วิถีชีวิตภายใต้การควบคุมตัวโดยกลุ่มฮามาสมีการเปิดเผยออกมาครั้งแรกโดยโยเชเวตลิฟซิสนะคะตัวประกันวัย แปดสิบห้า ปีที่ได้รับการปล่อยตัวก่อนที่จะมีข้อตกลงหยุดยิงเกิดขึ้นเธอบอกว่าเธออยู่ในอุโมงค์ใต้ดินในกาซาที่ทอดยาวแผ่ขยายออกไปเหมือนกับใยแมงมุมและบอกว่าผู้ที่จับตัวเธอไว้บอกว่าพวกเขาเป็นผู้ที่เชื่อในคัมภีร์อัลกุรอานและจะไม่ทำร้ายพวกเราเธอเสริมว่าเธอได้รับการดูแลอย่างดีและได้รับการดูแลทางการแพทย์รวมถึงได้รับยาด้วยนอกจากนี้ยังมีผู้ที่คอยดูแลความสะอาดสถานที่อยู่ตลอดเวลาตัวประกันจะได้รับอาหารวันละหนึ่งมื้อโดยมีชีสแตงกวาและแป้งพิต้าซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ควบคุมตัวเธอนั้นก็กินแบบเดียวกันค่ะ มีปัจจัยบ่งชี้เบื้องต้นว่าตัวประกันที่ได้รับอิสรภาพเมื่อไม่นานมานี้อาจจะถูกคุมขังอยู่ใต้ดินด้วยเช่นกันนะคะโดยเอยาวนูริหลานชายของอดีนาโมเชตัวประกันวัย เจ็ดสิบสอง ปีที่เพิ่งได้รับการปล่อยตัวเมื่อวันศุกร์บอกว่าป้าของเขาต้องปรับตัวเข้ากับแสงแดดเพราะว่าเธอได้ใช้ชีวิตอยู่ในความมืดมานานหลายสัปดาห์ค่ะ
อืม
นูริบอกว่าเธออยู่ในพื้นที่มืดสนิทไปหมดและบอกว่าเธอต้องเดินโดยที่ตาก้มมองต่ำเพราะอยู่แต่ในอุโมงค์เธอไม่คุ้นเคยกับแสงแดดปกติและในช่วงที่ถูกจับตัวไปเธอถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยทั้งหมด และเธอเองก็ไม่รู้มาก่อนว่าจะได้รับการปล่อยตัวจนนาทีสุดท้ายเมื่อได้เห็นทีมกาชาดเข้ามานั่นคือเวลาที่เธอรู้ตัวว่าโอเคเจ็ดสัปดาห์อันเลวร้ายนั้นได้สิ้นสุดลงแล้วแต่สิ่งที่เธอได้รับรู้หลังจากนั้นก็คือสามีของเธอถูกสังหารด้วยกลุ่มฮามาสและครอบครัวของลูกชายของเธอรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์นะคะ แพทย์ต่างออกโรงเตือนค่ะว่าตัวประกันเหล่านี้อาจจะมีภาวะกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างรุนแรงจากการถูกควบคุมตัวไปเป็นเวลานานนะคะซึ่งทางอิสราเอลก็เปิดทางให้มีความช่วยเหลือด้านปัญหาสุขภาพจิตกับผู้ที่ได้รับการปล่อยตัวทั้งหมดแต่ตัวประกันส่วนใหญ่ก็อยู่ในสภาพร่างกายที่ดีและสามารถเดินรวมถึงพูดคุยได้อย่างปกตินะคะแต่มีรายงานอย่างน้อยสองคนที่ต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลหนึ่งในนั้นคืออัลมาอับราฮัมวัย แปดสิบสี่ ปีที่เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลด้วยอาการสาหัส เนื่องจากมีการเจ็บป่วยก่อนจะถูกจับตัวไป และนี่มีตัวประกันหญิงอายุน้อยที่ต้องใช้ไม้เท้านะคะ ที่ปรากฏในคลิปที่คลิปที่ฮามาสเผยแพร่เมื่อวันเสาร์ด้วย อีกด้านหนึ่งยาอีโรเทมที่มีหลานวัย สิบสอง ปีฮิลาโรเทมโชชานีได้รับการปล่อยตัวมาเมื่อวันอาทิตย์เหมือนกันนะคะ บอกว่าเขาต้องคอยบอกเธอว่าไม่จำเป็นต้องพูดจากระซิบอีกต่อไป เขาบอกว่าพวกเขาบอกให้ตัวประกันกระซิบและอยู่อย่างเงียบๆ ผมจึงต้องบอกเธอว่าตอนนี้เธอสามารถพูดเสียงดังได้ปกติแล้ว และฮีล่ากำลังฉลองวันเกิดครบรอบ สิบสาม ขวบในวันจันทร์ ได้นอนหลับเต็มตื่นในอิสราเอล รวมถึงสามารถกินอาหารได้แล้วนะคะ ส่วนโอฮาร์ตมันเดอร์ก็กลับมาเจอกับเพื่อนๆ หลังได้รับการปล่อยตัวและฉลองวันเกิดปีที่ เก้า ช้าไปหนึ่งเดือนแต่ก็อยู่ล้อมรอบขนมที่ชอบอย่างไอศกรีมและพิซซ่าในโรงพยาบาล
อืม ครับ
ขณะที่เพื่อนของเขา อีธานวิลชิก ได้เปิดเผยกับสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่น Channel สิบสาม ว่าเพื่อนของเขามีจิตใจที่เข้มแข็ง และสามารถตอบคำถามเขาได้ว่ากินอะไรมาบ้างและเกิดอะไรขึ้นกับเขาตอนที่ถูกจับเป็นตัวประกัน แต่เลือกที่จะปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลเรื่องนี้กับสื่อนะคะ เพราะบอกว่าเขาต้องการเคารพความเป็นส่วนตัวของเพื่อนเขาค่ะ